เฮ้ยแต่ข้างบนมันเป็นไดโนเสาร์ตัวจริงอะ ไดโนเสาร์ตัวจริงอะแม่ แม่วิ่งออกมาก่อนเร็วแม่วิ่งออกมาก่อน โอ้ แม่กับน้องณชารีบยิงเร็วไดโนเสาร์ตัวนี้มันร้ายกาจมากเจ้าทีเร็กซ์ตัวเนี้ยมันบุกมาที่นี่ได้ยังไงเราต้องต่อสู้กับมันเพื่อปกป้องสถานที่แห่งนี้ให้ได้ ยิงไปลูกยิงไปอย่าหยุดนะถ้าหยุดนะ มันจะเล่นงานเราแน่นอน ยิงเข้าไปลูกยิงเข้าไปเรามีปืนไฟเยอะยิงไปเลยลูก ดูท่ามันจะยอมจะหยบต่อเราแล้วหรือเปล่ามันดูนิ่งๆน่ะ ไม่ใช่แล้วมันกำลังปล่อยพลังมาณชากับแม่ ณชากับแม่รีบวิ่งหนีก่อนมันปล่อยพลังมาแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วนั่นมันระเบิดแล้วเร็วรีบวิ่งมาก่อนลูกทั้งปืนไฟและปืนไฟฟ้านะอันเนี้ยลองยิงดู เป็นยังไงล่ะเจ้าไดโนเสาร์เจอปืนใหม่พ่อเข้าไปมีทั้งปืนไฟและปืนไฟฟ้า อันเนี้ยเพราะว่าน่าจะได้ผลนะ แต่ตัวเนี้ยมันแข็งแกร่งมากเลยนะตัวเนี้ย โอ้ เราสุดความสามารถกับมันแล้วล่ะ เอาละจังหวะนี้นะลูก ใช้ปืนขั้นสุดยอดยิงมันเลยลูก เป็นยังไงล่ะพี่เขามองไปทางไหนอะทางเนี่ยพี่เขามองไปเนี่ย ฟิง อ๋อนั่นไงณชาสไปโนซอรัสมันยืนอยู่บนหอคอยด้วย โอ้โหมันมาทำอะไรตรงเนี้ย มันจะมาทำลายสะพานแขวนหรือเปล่า พอเรียกสไปเดอร์แมนมาจัดการมันดีกว่า ดูท่ามันจะมากินปลาแถวนี้นะสไปเดอร์แมนมาจัดการหน่อยเร็ว โอ้โหสไปเดอร์แมนพ่นใยใส่มันพ่นใยใส่มันอีกแล้ว โอ้โหสไปเดอร์แมนพ่นใยใส่มันใหญ่เลยนะ เย้สไปโนซอรัสหนีไปแล้วโอ้โหมันสู้สไปเดอร์แมนเราไม่ได้อยู่แล้วพ่อว่าแล้วไงโอ้โหทำไมสนามเด็กเล่นเรา ถึงเกิดแผ่นดินไหวตรงนี้ได้ โอ้ยมังกรตัวเมื่อกี้มันโผล่มาจากตรงนี้ได้ยังไง โอ้ยมันดุร้ายมากมันดุร้ายมาก โอ้ยมันพ่นไฟออกมาแล้ว โอ้ยแม่กับน้องณชาวิ่งหนีกันก่อนดีกว่า โอ้ยมีระเบิดด้วยเร็วเร็วเรารีบวิ่งเรารีบวิ่งไปโอ้ยเป็นยังไงล่ะเจ้ามังกรสีชมพูผู้น่ารัก โอ้ยมันไม่เป็นไรจะต้องเจอปืนน้ำแข็งของณชา เป็นยังไงล่ะดูท่ามันจะสู้เราไม่ได้ซะแล้วมั้งเนี่ยฮะ มันเลิกลากใหญ่เลยนั่น โอ้ยมันพ่นไฟละลายน้ำแข็งเราไปแล้ว ทำยังไงนะ พ่อมีอีกต้องเจอปืนไฟฟ้า โอ้โห เป็นยังไงล่ะเจอปืนไฟฟ้าณชาเข้าไป โอ้ย โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะยิงไปยิงไปลูก ดูท่าจะไม่ได้ผลแล้วเดี๋ยวพ่อใช้แหไฟฟ้าจัดการมันลูก อันนี้ได้ผลแน่นอน ยังไงเองก็ต้องแพ้ ไฟทำไรตะข่ายไฟฟ้าพ่อไม่ได้หรอก เฮ้ย ไฟมันรุนแรงเกินไป
เฮ้ยณชานั่นไงมันตามณชามาแล้วมังกรมันตามณชามาแล้วพ่นไฟใส่ด้วยเร็วเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว โอ้โหวิ่งเร็ววิ่งเร็วโอ้ยปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว
โอ้